ค่ะตอนนี้นะคะ เอ้ยหมู่เก่าหมู่เก่าก็ใหญ่มาอยู่วังม่วงค่ะป่ะตอนนี้คืนนี้น่าจะนอนวังม่วงแล้วนะคะ เบิร์ดแล้ว งบเบิร์ดแล้วงบเที่ยวเบิร์ดแล้วประหยัดต้องอยู่นี่อีกหลายวันนะคะ ก็เดี๋ยวอนาคตก็จะย้ายมาที่นี่ <laughs> อ้าวผู้บ่าวไปใส่กับผู้บ่าววังม่วงปะเดี๋ยวเราไปที่โรงพักกันนะคะ วันนี้ก็ เที่ยวหลายวันแล้วค่ะ เป็นสาวกทม ทั้งสาวกทมกทมเนาะ หลายที่ค่ะอ้อยเปิดไฟเพชร โอ้ คนวังม่วงขับรถเอาไว้รุ่นเนาะ ช่วงนี้สงกรานต์นะคะ คนก็จะขับรถเยอะขี้มงขี้เมาแล้วก็ขับดีๆหน่อยปะเดี๋ยวเราแวะเยี่ยมเยียนนะคะ ก็พอดีนะคะ ไปเที่ยวกรุงเทพไปเที่ยว มวกเหล็กนะคะ วนเวียนมาจังหวัดสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีโคราชกทมนะคะ ก็โอ้โหเพื่อนฝูงก็บอกว่าเธอเธอ มีคนด่าเธอหมิ่นเธอนะดูหรือยัง โอ้ ผ่านมาจน ผ่านมานานแล้วยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เพราะช่วงนั้นเดินทางเนาะมีคนหมิ่นบูลลี่เธอนะว่าเธอมีหมายเหมยอ่ามีหมายเธอหนีออกนอกประเทศนะเธอยังก็เลยเข้าไปดูคลิปโอ้ตายหมายกอดมาดูคลิปที่อีกแล้วค่ะ ที่พักนะคะ เพราะว่าอนาคตก็จะได้มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม ทยอยขนของมาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงปิดสงกรานต์เนาะอ่า เพื่อนฝูงก็มีรถว่างก็ทยอยขนของมาค่ะ move on จากสกลนครมานะคะ จากสกลนครก็มาเป็นสาววังม่วงนะคะ เพราะว่าอ่า เราก็ไปไปมานานแล้วเนาะปีสองปีแล้วตอนนี้ก็ จะได้มาทำภารกิจที่วังม่วงกรุงเทพบ่อยๆนะคะช่วงนี้ก็ถือโอกาสย้ายแล้วเพราะว่าคดอกคดีของเราที่โดนฟ้องโดนมีคดอกคดีที่สกลนครก็เบาลงแล้วนะคะ ก็เบาลงแล้วตอนนี้ก็ จะอ่าโอ้ รถหลายแต่เนาะซู นี่คือวังม่วงนะคะ โอ้รถยกมาทำไมรถเคนโอ้แผ่นดินไหวไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไอ้ตำรวจเพิ่นออกไปก่อนนะ โอ้ยรถตำรวจมาบอกนี้ดีกว่าโอ้ยคนสวยมาวังม่วงเอ้ยคุณนายวังม่วงอะ คุณนายวังม่วงติดสูโอ้ยป่านบ่เคยเห็นกันเลยเนาะป่ะนะคะ เอฟ ซี ป่ะตอนนี้ก็มา วังม่วงกันก่อนนะคะ ก็นกยักษ์ตัวที่สี่นะคะ ก็เห็นที่ไหนก็แจ้งความที่นั่นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามัวแต่เที่ยวเพลิน พอถึงเวลาปุ๊บอ้าหมดอายุความแล้ว นี่เพิ่งเจอค่ะ ยังไม่หมดอายุความเลย เพิ่งจะสามสิบกว่าวันเองนะคะ สามสิบกว่าวันเองค่ะ เอฟ ซี ก็เลยมาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพักวังม่วงเนาะ อ้าวรถเขามาขวางเขาบอ ขวางรถตู้เข้าหลบรถตู้นิดนึงนะคะออกมารถตู้มาแจ้งความนะคะ ตอนนี้ก็วังม่วง อันนี้เราอยู่ที่โรงพักวังม่วงนะคะ นกยักษ์ตัวที่สี่ค่ะนะคะบางคนก็ตัวที่สองบางคนก็ตัวที่สี่เพราะว่าตัวที่สามนี่ปล่อยที่ มวกเหล็กค่ะเพราะว่าไปพักไปเที่ยวน้ำตกนะคะน้ำตกไซโยกมวกเหล็กก็เลยต้องปล่อยนกยักษ์ที่มวกเหล็กคือเราเปิดเจอที่ไหนเราก็ต้องแจ้งไว้ที่นั่นนะคะการหมดอายุความค่ะ นะคะส่วนส้วมแตกแดนนรกจะได้กี่ตัวเพิ่มไหมนะส้วมแตกจะได้หมายจบเพื่อนตามเพื่อนไปหรือเปล่านะได้ข่าวว่าตอนนี้หมายจบก็กำลังเหือหาฮอตนะคะส่วนเปน้ำแดงนะคะให้มาอยู่นี่แล้วค่ะเปน้ำแดงถ้าจะตามล่ามาเลยนะบ้านอยู่ใกล้ๆวังม่วงนี่เองค่ะนะคะลูกพี่เรามาถูกหรือเปล่าเขาเลือกหาตึกแถวหลังไหนล่ะ นะโอเคนะคะตอนนี้ก็ ชัดเจนนะคะใครตามล่าอึ่งน้อยอยู่แล้วก็อึ่งน้อยก็มาผลิตนกยักษ์ใบแรกก็จากวังม่วงค่ะนกยักษ์นะคะ ตัวที่สองก็เอา ไปนู่นเลยค่ะไปเที่ยวไหว้พระแถวตลิ่งชันเปิดเจอที่ไหนเราแจ้งที่นั่นนะคะการหมิ่นประมาทนะคะหมิ่นประมาทเนี่ยเจอที่ไหนแจ้งที่นั่นค่ะถ้ากลัวหมดอายุความก็ลงประจำวันไว้ก่อนนะคะนี่ก็จะมาแจ้งความลงประจำวันไว้ค่ะเพราะเราถนัดที่จะฟ้องตรงแล้วนะคะตอนนี้ก็เที่ยวไปด้วยเห็นคลิปที่ไหนใครเปิดคลิปเสียงเราหมิ่นด่าเราเราจับได้นะคะ เอฟ ซี นี่เป็นความรู้ใหม่นะคะก็โอเคนะคะช่วงนี้ก็พักผ่อนเที่ยวค่ะไม่ต้องการมีเพิ่มไม่ต้องการอะไรกับใครแต่เราแค่ปกป้องสิทธิ์เรานะคะก็แจ้งให้ทราบนะคะส่วนก็ฝากเตือนด้วยใครๆก็ตามที่ปากแจ๋วไปเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้เปิดคลิปเสียงคนนู้นคนนี้แล้วด่าเขาคิดว่าจะตัวเองจะรอดพ้นความผิดจะไม่โดนความผิดกับตัวกับใจสมัยนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณนี้ก็ยาวอยู่เนาะแล้วก็เพิ่มเป็นหมายไปที่ห้าหกเจ็ดอะไรงี้นะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองปากแจ๋วเตรียมไว้เลยค่ะได้ข่าวว่าก็มีคนอื่นฟ้องอย่างนะโจทย์คนเดียวกันนี่สี่ห้าใบนี่ก็ไม่สำนึกนะคะ ก็โอ้ค่าปรับศาลก็คงเยอะแล้วก็ผิดบ่อยๆคงไม่รอลงอาญาละมั้งเนาะหรือว่าไม่มีเงินจ่ายค่าสินไหมค่าธรรมเนียมศาลก็ตายแล้วค่ะเพราะได้ข่าวว่ามียูซูเปอร์ชายฟ้องอีกหลายใบหลายคนนะคะโอเคค่ะต่างกรรมต่างวาระต่างศาลต่างโรงพักนะคะไปเดี๋ยวเราเอ่อ จะเข้าไป ทำการแจ้งความไว้ก่อนนะคะแล้วก็พบปะเพื่อนด้วยเพราะได้ข่าวว่าเพื่อนย้ายช่วงนี้เทศกาลโยกย้ายนะคะ โยกย้ายมาได้สองเดือนสามเดือนแล้วได้ข่าวว่ามีเพื่อนเก่าพรรคพวกลูกหลานย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยเราก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ ส่วนทางสกลนครก็มีภารกิจก็ไปค่ะเราจะย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะสะดวกสบายมาอยู่ใกล้ พี่สาวเรานะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะแล้วก็มีญาติพี่น้องแถวๆนี้เพื่อนฝูงเยอะแยะนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะขออนุญาตจอดรถดีๆแล้วก็เข้าไป แจ้งความไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะส่วนใครจะโชคดีนี่รอรุ้นนะคะรอรุ้นค่ะสวัสดีค่ะ รอรุ้นกันเอานะคะปะ ขับรถเข้าไปก่อน จอดให้เป็นระเบียบแล้วก็อึ๊บ เดี๋ยวไปสิว่าบนแน่เนาะ นะคะใบที่หนึ่งก็ได้ข่าวว่ารับเรียบร้อยนะคะแจ้งความไว้ค่ะไม่รบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอกเพราะว่าเราไม่อยากให้เจ้าหน้าที่คิดว่าโอ้ยแจ้งความมันช้านะคะแจ้งความตำรวจพักมันช้าเราต้องฟ้องตรงเลยนะคะฟ้องตรงไต่สวนมูลฟ้องเสร็จเขาไม่มา ถ้าเกิดศาลประทับรับฟ้องก็ หมาย หมายจับออกเลยค่ะถ้าไม่มาประกันตัวนะเตรียมเงินไว้เยอะๆนะคะใครที่ปากกล้ามี เอฟ ซี สายเสี่ยมสายให้กันแกล้งคนนู้นคนนี้ก็ถึงเวลารับกรรมของพวกคุณแล้วค่ะนะคะคุณที่เคยทำร้ายคนนู้นคนนี้ไว้เพราะว่านะคะอืมป้าหยาดนี่คนจริงนะคะพูดไม่เยอะค่ะคนจริง นะคะสิ่งที่โดนกระทำมาเราก็จะขอปกป้องสิทธิ์ของเราและต่อไปนี้เราจะไม่ให้ใครทำร้ายรังแกเราอีกค่ะนะคะจัดการสู้ทุกคดีค่ะสิ่งไหนผิดผ่านมาหมดแล้วรับสารภาพแต่สิ่งไหนไม่ผิดนะคะสู้นะคะสู้ยันอุทธรณ์เลยค่ะอุทธรณ์ดีกาแต่บางเคสนะคะเราอุทธรณ์มาแล้วนะคะเราเป็นโจทก์แล้วก็อุทธรณ์มาแล้วนะคะจำเลยของเราสู้ไหวไหมนะอุทธรณ์มาแล้วก็เหลือฎีกานะคะแต่กลัวไม่ถึงฎีกานี่ค่ะใครถ้าความทำผิดซ้ำๆและปฏิเสธนะคะแต่ว่าหลักฐานสาวไปถึงศาลนี่ลงเลยนะคะไม่รอลงอาญานะคะช่วงนี้ก็เก็บเงินกันเยอะๆนะคะใครที่ยังปากแจ๋วอยู่ยังคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองมีกระสอบปุ๋ยคุมหน้าทำอะไรใครไม่ได้นกยักษ์ตัวที่สี่นะคะ วังม่วงค่ะตัวที่หนึ่งก็วังม่วงไปแล้วเนาะตัวที่สอง สาขาเราไปเปิดกาแฟสาขาที่เอ่อตลิ่งชันนะคะสาขาสามก็เปิดแถวมวกเหล็กเพราะว่าได้ข่าวว่าคนมาเที่ยวเยอะนะคะโอ้ยตำรวจมาแล้วค่ะ เอฟ ซี มาแล้วมาแล้วปะ นะคะ ตัวที่สี่ก็กลับมาวังม่วงอีกนะคะ ตัวที่ห้าก็อาจจะอยู่แถววังม่วงเพราะว่าเราย้ายภูมิลำเนามาที่นี่แต่ทะเบียนบ้านอาจจะยังไม่ย้ายนะคะ ก็เลยจะต้อง เอ่อตัวมาที่นี่ค่ะแต่สำเนาทะเบียนบ้านยังไม่ย้ายไม่ผิดกฎหมายนะคะ เอฟ ซี ใครที่อยากจะพบปะเราก็เชิญมาได้นะคะที่ วังม่วงค่ะนะคะมาที่คฤหาสน์วังม่วงก็ได้ญาติพี่น้องเยอะค่ะเพราะว่าเราได้พี่สาวที่รักเราจริงจังนะคะแล้วเราก็มีลูกสาวที่รักเรา และจริงใจกับเราไม่ต้องมีเยอะละค่ะนะคะ คนรักมีไม่น้อยๆไม่ต้องเยอะมีแต่น้ำลายไม่เอานะคะมันน่ากลัวค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ